Skinsmonkey Code HozasG ใช่นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ส่วนเว็บอื่นอยู่ใต้คลิปครับ วิธีการได้รับของฟรีประจำสัปดาห์ หรือ Weekly Care Package อันดับแรกคุณต้องมี Prime ก่อน ซึ่ง Prime นั้นสามารถเช็คได้จากตรงบริเวณนี้ มันจะขึ้นว่า Prime เปิดใช้งาน แสดงว่ามี Prime แต่ถ้าไม่มีสามารถซื้อได้จากทางหน้าร้านค้า Steam ที่ราคา 525 บาท ไม่มีการซื้อจากภายนอก หรือให้เพื่อนส่งก็ไม่ได้ครับ โดยในการได้รับของฟรีต้องเล่นให้ขึ้น 1 เลเวลในสัปดาห์นั้น โดยจะมีการรีเซ็ตสิทธิ์ในการได้รับของทุกวันพุธ ช่วงเวลาประมาณ 8 โมงมั้งครับ จำเวลาไม่ได้ ใครที่ทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับ ตัวอย่างเช่น เราเล่นเวลขึ้นวันพฤหัส รับของปุ๊บ ในการได้รับครั้งถัดไปคือวันพุธหน้า หลังจากที่มีการรีเซ็ตสิทธิ์แล้ว อีกตัวอย่างหนึ่งคือ เล่นอังคารได้รับของมา พอมาวันพุธรีเซ็ตสิทธิ์เล่นเวลขึ้น ก็จะได้รับของครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ